สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลุงยอกเองนะ วันนี้เราจะมาสุ่มโยริอิจิกันครับ หลักๆก็คือเอาไว้ตีบอส ปกป้องมือคาราคุระ แล้วก็ศึกเคมเพจิ 1-1 แล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือเอาไว้ผ่านหอเสือชั้น 210 ที่ลุงติดมานานละ เรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ สุ่มฟรีไปก่อน 1 ครั้ง โอ้ได้อิชิดะ โชจิโร่ ไปต่อครับ โอริฮิเมะ รอบนี้ได้หยกนะครับ โอเคเลย ไปต่อครับ โอ้ ได้โอริฮิเมะอีกแล้ว ได้อิจิโกะ โอเคครับ ไปต่อครับ ได้ฮิโยริ ได้โอรุรุ โอ้เนมุมาเยอะจัง ได้ฮัท ได้เศษแดง รอบนี้โอเคครับ ไปต่อครับ ลุงอยากได้เบียร์เป็นตัวเลยอ่ะ ได้มาแค่3เศษ โอเค ไปต่อครับ ก่อน ได้เศษแดง โอเค ได้หยก ไปต่อครับ ได้หยก โอเคครับ รอบนี้ดูไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่ ได้โยกอีกแล้วโอเคไปต่อครับ ไม่ได้โยก ไปต่อครับ ไปคำว่าเลิฟ ได้เศษแดงโอเคครับ ครับ โอ้ลูลูนี่มาถี่จัง ไปต่อครับ จินจะ โรส เดี๋ยวลงออกไปดูก่อน รับเศษก่อน ไปต่อครับ หัดอีกแล้ว ผสมอีก10 ครั้งนะครับ ได้เศษแดงโอเคได้เลิฟ ยกคืนหน่อย เก็บไว้ซื้อสตามิน่า สุ่มหมดไม่ได้ครับ ช่วงนี้มา6ตัว ต้องเลือกปั้นครับ โอเคเหลือ 7,000 หยก กลับไปดูโยโรอิจิครับ ผสมเลย อัพเวลเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ลุงไม่ได้ดองไว้นะ ลุงอัพตัวอื่นไว้ผ่านหอ เอาเท่าที่ได้แล้วกันวันนี้ ไป3ดาวครับ 4ดาวครับ 5ดาวครับ จัดไปเลยครับ6ดาวครับ เอา6ดาวพอนะ เราเน้นแค่ damage กับยืน ลดเปอร์เซ็นต์ damage จาก passive 6ดาวนะครับ ปลดพรสวรรค์ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ กลับไปเอาเลเวลก่อนครับ อัพดาวก่อนครับ ปลุกตื่นอาวุธ วันนี้ได้แค่ฟ้า1นะครับ ปลดล็อก กด skill นะครับ ม่วงบวก2ลุงยังไม่ได้นะครับ ขาดปลุกตื่นอีกอันหนึ่ง ได้15ใช้อีก16ของหมดแล้วครับ วันแรกก็หมดเลย เปลี่ยนกรอบโปรไฟล์หน่อยครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับการสุ่ม YORUICHI 6 ดาวนะครับ เดี๋ยวพออัพแล้วตีบอสยังไง เดี๋ยวลุงจะมาลงคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ลุงฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ